โอ้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ชักมือ ว้าว ว้าว no ว่าไงท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Lie of P เกมนี้ เอาจริงกูเห็นตั้งแต่ในไหนวะในช่วง Game Award ปีที่แล้วแล้วก็มันเพิ่งเปิด demo ให้มาเล่นนะเว้ย ซึ่งเกมนี้มันก็เป็นเกมที่คล้ายคลึงกับเกมซีรีส์ที่ กูชอบอยู่พอดีนั่นก็คือซีรีส์Souls ซีรีส์ Souls คล้ายๆไม่รู้ว่ามันเป็นเกมไหนนะแต่มันคล้ายซีรีส์ Souls ฉะนั้นเราก็ต้อง มาลองกันดูใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะ demo เปิดให้เล่นอยู่นะฉะนั้นถ้าเกิดดูคลิปนี้เสร็จก็สามารถไปลองเล่นกันดูได้นะเว้ยโอเค ไปลองดูกันเถอะแล้วมันเปิดตอนช่วง เดือนอะไรวะเดี๋ยวไปดูกันเดือนกันยา มันเปิดช่วงเดือนกันยาที่ใกล้จะถึงนี้แล้วนะฮะก็เหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วก็นั่นแหละสามารถจับจองกันได้เด้ออันนี้เปิดเล่น demo เฉยๆนะ
Can you hear me?
เปิดเกมมาซะสวยเอ้ยเอาว่ะเริ่มต้นด้วยผีเสื้อว่ะ เดี๋ยวว่าตัวเอกเรา เฮ้ย เอ้ เอ้ เอ้ดู หน้าตาตัวละครแล้วซะก่อนเหยียดแค่อย่างหล่อเฟี้ยว เรายังไม่มีอาวุธอะไรใช่ไหมเนี่ยแค่เห็นดูเลือดข้างบนก็ใช่ แล้วเริ่มต้นด้วยการเล่นเกมโซเลยนะ
I've been looking all over for you.
เฮ้ย
Let's get you out of there. Find something that might help.
ไหนอาวุธเราอะไหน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 อู้นั่นใช่อาวุธเราใช่ไหมน่ะใช่ไหม ใช่โอ้โห สารพัด
But the
มีให้เลือกระหว่าง balance dexterity หรือว่า สาย strength ก็ทั่วไปฉบับเกม Souls แน่นอนว่าเราต้องเลือกสาย dex อยู่แล้ว เฮ้ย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 เชื่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ้าวมาแล้วศัตรูตัวแรกเฮ้ยจะโอ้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  เรียบร้อย เชื่อดูไวจังวะ มันไวมากเลย
If Krat is your final destination, we wish you a safe and prosperous day.
อ๋ออันนี้คือยาของเราใช่ไหมน่ะ เออว่ะน่าใช่อันนี้คือยาของเราแต่เราไม่เสียเลือดเลยนี่หว่าฉะนั้นก็นั่นแหละนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งมาที่ตัวฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบนาวมาอีกหนึ่งตัว ซึกเฮ้ยฮึบฮึบ อย่างเท่ต้องการบาเกตเลยทีเดียวอ่ะ แต่เดี๋ยวนะ ท่านผู้ชมเห็นหลอดข้างล่างใช่ไหมมันน่าจะเป็นหลอดอาวุธแตกแน่เลยแบบอาวุธพังเงี้ย เอาละเอาละ แม่งมีหลอดนี่มาด้วยละ อยากดูท่า backstab ว่ะไหนลองดูดิ โอ้ โอเค รุนแรงใช้ได้เลยเนี่ย This can be good อ๋อ มีประตูที่เปิดด้านเดียวด้วย เจ๋งและนี่คือบอสใช่หรือไม่ น่าจะ กูเดินเสียงดังทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ดื่มยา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  กูก็มีการ์ดเนาะ เดี๋ยวนะมัน parry ได้ปะ อ๋อมัน parry ไม่ได้ว่ะ เอื้อ Lie or die แต่กูตาย คือเราก็ต้องมาเกิดหน้าตรงแรกตรงนี้ ว้าวแล้วเราก็ต้องเดินกลับไปตั้งแต่ตอนแรกเลย อ๋ออ๋อกูแค่อ๋อกระตุกนิดหน่อย อ๋อนี่สินะ parry ไหนลองดูดิ เอามา เออ เอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้องกะเวลาหน่อยแล้วต้องกะเวลาใหม่ต้องกะเวลาใหม่เอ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 าใหม่ อุ้ยอุ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีแป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคุณตำรวจ เฮ้ยกูบอกแป๊บนึงไงใจเย็นใจเย็นเอามาใหม่ ฮึบ เอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้ตั้งเวลา ตอนนี้ยัง เอ้ยเออเออ เออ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  เฮ้ยเฮ้ย เปิดประตู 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 สถานที่ย้ายใหญ่ ย้ายใหญ่ใหญ่มากๆนี่ใช่ checkpoint ไหม ใช่ ใช่ไหม ใช่ <laughs> เจ๋งเป้ง เพิ่มเลือด เพิ่มเลือด capacity mortality mortality คืออะไรวะ เพิ่ม damage เหรอ โอ้ โอ้ I see เราก็ต้องเน้นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน มี perfect guard ด้วย เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะเราเดี๋ยว เรามี perfect guard ด้วยคืออีหยังวะ อีหยังก่อ โอ้ โอ้เอาอีกแล้ว Sekiro มะเนี่ย โอ้โหทุกเกมก็ยังมีหมาไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ อ๋อ Sekiro มาเอง รับบัตรผมหน่อยไหมครับ โอ้ไม่โดน โอ้โหตายเลยวะ ยืนอะไร แหม ที่เป็นพอเป็นมอนพวกนี้แม่งคือแบบสายกันได้ยินแม่งลดลงประมาณ 50% อะ ไอเหี้ยตัวใหญ่แบบ คือแบบกูเดินแค่ก้าวเดียวอะก้าวเดียวนะเว้ยแม่งแบบฮืออย่างเงี้ย อ๋อเข้าใจละอันนี้คือเฟลโบอาร์ต อย่างนี้สินะ โอ้หลบพอดีเป๊ะ What อ๋อกูไม่มียาเหลือแล้วนี่หว่า อ๋อกูไม่มียาเหลือแล้วเอ้ากูลืม คือ กูลืม โอ้โห โอเค first born นี่เหรอโอ้ย ฮึบ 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 โอ้ยโอ้ยแรงแรงอยู่นะแรงอยู่นะฮึบฮึบฮึบ โอ้โอ้โหกูเปลี่ยนอาวุธเลยเฮียกูเพิ่งเห็นเกรดอาวุธที่กำลังจะพัง โอ้โห ฮึบ เฮ้ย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 มา อุ้ยเฮียฮึบ จิ้มจิ้มเล่นช้าๆ เออ ฮ่า ฮ่า อ่า อ่า กูได้โดน body slam เข้าจังๆที่หัวกูระเบิดแฟลชและกูก็ตาย โอ้ my gosh แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรนะไม่ได้ยากไม่ได้ยากไม่ได้ยากแป๊บเดียวแป๊บเดียวเองเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู เราแค่มีเลือดเพียงพอแค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ยไม่ใช้แต่ท่าเลยวะ อยากแท็กมือไอ้เหี้ย ช้าจังเลยท่าเนี่ย <laughs> มา ปึ๊บชาร์จ อย่าแท็กมือกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันบ้าแล้วมันบ้าแล้ว เฮียอะไรวะน่ะ เฮียอะไรวะน่ะ มันถอดหัวออกมาว่ะเฮ้ย กูไม่รู้ว่ามึงถอดหัวออกมาเนี่ย อ๋อ อ๋ออ๋อยังไง อ่ะกูสู้กูจะสู้ กูจะสู้โอ้โห โอ้โหมันมีท่า spinning attack เอาตัวกูใจในตัวกูในอนาคตนะก็จะมาบอกว่าเราลืม mechanic อย่างหนึ่งเพิ่งสังเกตเห็นตอนตัดคลิปนี่แหละนั่นคือเราต้องรีบโจมตีบอสนะฮะมันมีเลือดสี จางๆอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกันอยู่ตอนนี้นะเว้ยถ้าเกิดเราไม่โจมตีเลือดพวกนั้นมันจะรีขึ้นมาเรื่อยๆฉะนั้นเราต้องรีบโจมตีนะฮะก็เลย แย่ ตอนตัดเพิ่งมาเห็นเนี่ยแหละก็นะโอเคตัวกูในอนาคตเอ้าไปดูวิดีโอต่อได้เลยไป ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนโอเคเติมเลือดครั้งที่สอง เอ้ยเอ้ยอย่าแท็กมือไม่เอาไม่แท็กมือไม่แท็กมือโอ้โหจะไป อุ้ยมันวิ่งไวมากเลยว่ะ เอาล่ะเราใช้แท็กติกในการวิ่งกลิ้งหลุนๆไม่ได้ละ ว้าวสมเป็นเกมโซเลยเนี่ยตายรอบที่3เลยเนี่ยโอ้โห โอเค เราต้องหลบเราต้องหลบ ฟัน หลบหลบมันจะแท็กมือ อ่าอ่าอ่า อ่าฮะอ่าฮะโอเคตอนนี้ไปดีเรามาดีเรามาดี อุ้ย อ่าฮะ ไม่โดน อุ้ยไอ้ท่าวิ่งเมื่อกี้มันหนีไม่ได้เลยว่ะ แสดงว่าเราต้องเล่นข้างในอย่างเดียว ไม่ใช่ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อ อ๋อฮะหลบหลบตีตูด อุ้ย เออ อ่าอ่าอ่า ยังไงต่อ โอ้ยไอ้เหี้ย เฮ้ยรู้สึกถึงความ หัวร้อนขึ้นมาเลยทีเดียว โอ้จะเป็นความรู้สึกที่โอ้ยกูไม่อยากเลย อ่ะเดี๋ยวนะ กูมีอาวุธเดียวอ่ะ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่ โอ้ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ชักมือ ว้าว ว้าว no กูกว่าเวลาไม่โดนโอ้ โอ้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  โอ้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  I'm dead. เฮ้ย ฮึบ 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 เออ เออ yes yes ในที่สุด ก็ตบได้ที พระเจ้า โอ้ กว่ากูจะแบบ เข้าใจกับ mechanic สักทีนี่แม่งก็ใช้เวลานิดหนึ่งนานอยู่นะเว้ย โอ้ my god โอ้โห โรงแรมนี้อะไรใหญ่ขนาดนี้วะเนี่ย Lie of P
I'm so happy to see you.
อ้าวยังไม่จบหรอกเหรอนึกว่าเกมจะจบตั้งแต่ title card มาแล้วนะแบบเกมนี้น่าจะจบเลย ขึ้นบันไดตรงนี้แล้วก็ มาตรงนี้เฮ้ยปุ๊บปุ๊บเอ้ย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 หาเรื่องเฮียเฮ้ยถือปืนเหรอ กูเห็นอยู่ข้างหลังอะแต่กูเราเก็บตัวปืนก่อนฮึบว่าไงครับชึกชึกชึก ชึก ทิ่มจ้วงแทง อ๋อ บันไดให้วางตรงนี้เหรอ แล้วตรงนู้นไปไหนอะเดี๋ยวลองลงไปข้างล่างก่อนแล้วกัน ดูก่อนว่ามันไปไหน แจมถ้าลงแม่ง เจ๋งอ๋อ อ๋อ ก็มาที่เดิมขึ้นไปดีกว่าตอนนี้มีโซอยู่ประมาณ 5,300 ไม่รู้เรียกอะไรนะแต่กูเรียกโซไว้ก่อนเลยติดไงเล่น Dark Souls มาเยอะเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่าพับโว้ แต่แรกกูคิดว่าเกมนี้ไม่มี fall damage แล้วซะอีกนะเนี่ย มานี่ เฮ้ยไอ้เหี้ยมันก็ดีกว่าที่คิดอีกนะเนี่ยไอ้หอน่ะ เดี๋ยวลองดูดิว่ามันทำสิ่งนี้ได้ป่ะเดี๋ยวลองดูแป๊บ ไหน มานี่ดิเอามานี่ก่อน โอ้มาไม่ได้มาไม่ถึง โอ้ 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 โง่ได้ใจจริงๆ มานี่ อุ้ยกูขอร้องล่ะกูจะไม่ทำแบบเดิมแล้วกูจะไม่ทำแบบเดิมแล้วรอให้มึงยิงก่อนก็ได้วะ เฮียเดี๋ยวตาหนาไปไอ้เฮีย มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงทำกูตกหลายรอบแล้วนะ อุ้ยมีทางแบบแคบๆด้วย โอเคกูละกลัว ไม่กลัวก็แปลกแล้วไอ้เหี้ยตกไป2 รอบแล้วเนี่ย ฮึบฮึบ มานี่ ในเวลา รีบ ลงไปข้างล่างเอ้ยมีจัมป์ไม่แขกแล้ว นึกว่าไม่มี ฮึบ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  ฮึบฮึบฮึบโอเค ต้องการอย่างเดียวคืออะไรวะที่ checkpoint อะ ยังไม่เจอเลยเนี่ย อ้าวพี่เบิ้ม ตรงนี้มีอะไรไหมมีศัตรู เดี๋ยวค่อยมาหาอีกทีนะพี่เบิ้มไปแล้วกูไปแล้ว กูไปตรงอื่นดีกว่าเพราะตอนนี้กูยังไม่รู้เลยว่ามี checkpoint หรือไม่ ไป ละจะให้เจอกันนะพี่เบิ้ม นี่ไงกูเจอมึงแล้วไปเฮ้ยเฮ้ย หมดนี่ โอ้โอ้โอ้ เออ และทุกอย่างก็มากับคำว่าไม่มี เฮีย fall damage แบบ สุดตีนมากเลยจ้ะ เฮ้ย กูเห็นอะไรบางอย่าง อย่าศัตรู โอเค เย่ <laughs> ไอ้ checkpoint นี่ก็ต้องมาเป็นของกู
Is that a butterfly?
Cheapers เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยพื้นฐานน้ำมันไอ้สัตว์เอ้ย
Come out, Geppetto! You've got a lot to answer for!
เอ้ย มึงใคร เนี่ย
You know what caused the puppet frenzy, don't you? You're their maker, practically their father! You and the alchemist scheming together. Tell me the truth! What's your problem? I'm here for the old man. Get lost. Wait. I know you. You're the devil's puppet. You can't sneak past me. Die!
อุ้ยไอ้เหี้ยบอสเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหี้ย เออเออ
This time it's destroyed for sure.
เออ เจอบอสที่สองแบบนี้โอ้ my god โอ้ย
This time it's destroyed for sure.
เอ อ Oh my god is เมื่อกี้โฟกัสมากเกินไปว่ะเฮีย <laughs> ทั้งเงียบนี่คือโฟกัสจัดๆเลย คือศัตรูตัวนี้มันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่เราสามารถ backstab ได้ ไม่รู้มันทำไมนะ แต่ว่า รู้สึกมันน่าจะดีอยู่ เดี๋ยวเวลาใช้ rapier เจ้าเก่าของเรา เฮ้ยห้องตาย กูเห็นศัตรูมันเดินผ่านมาด้วย อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเค เข้าใจละมันว่า กูรู้วิธีละ ไอ้เหี้ยถ้าเกิดเราไม่ตีมันก็จะเพิ่มเลือดไปเรื่อยๆ แม่งเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
This time it's destroyed for sure.
โอ้ ย ห้าวที่เรารู้เราต้องไปล่อไอ้พวกลูกกระจอกมาเลยคือแบบ ถ้าเกิดอยากสู้ง่ายๆไปล่อพวกลูกกระจอกมามันน่าจะง่ายสุดแล้วแหละ ไปล่อพวกลูกกระจอกมาแล้วมันก็จะไปหันไปตีลูกกระจอก for some reason ไม่รู้เนี่ยมันน่าจะเกลียดหุ่นยนต์มั้ง มาเลยเจ้าพวกหุ่นยนต์โง่ทั้งหลาย ดีมาก เดี๋ยวที่มึงต้องมาสู้กับศัตรูของจริงของพวกเราแล้วพวกหุ่นยนต์มา come on วิ่งมาเฮ้ยตั้งการอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยวิ่งมา เฮ้ยเดี๋ยวมึงมานี่ก่อนมึงมานี่ก่อน มึงเห็นอะไรไหม นั่นหุ่นยนต์อ่ะมึงเกลียดไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอย่าไปร่วมทีมกันนะสัตว์กูไม่อยากเป็นทีมกับมึงนะ
This time it's
โอ้
destroyed for sure.
ย โอ้
This time it's destroyed for sure.
มันเล่นมันสู้ยากมากเลยว่ะ
I'll kill you both, then string you up on the bridge!
ฮัลโหล ศัตรูเราอยู่ใกล้ๆด้วย
This time it's destroyed for sure.
โอ้ ย โอ้ย มันนี่มึงมาดีๆนะมึงมาดีๆนะไอ้สัตว์ แม่งเอ้ย อยู่ดีก็ถอยหลังไอ้เหี้ย มาด้วยกันมาทั้งคู่ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งถอย ถอยนี่กูแพ้
You can't sneak past me! Die!
ฮัลโหลมึงถอยหลังสิมานี่ก่อน แม่งวิ่งมาอย่างโหดเลย เออ ไหน เออ โอ้ยไอ้เหี้ยเทรดไม่ดีเลย ไหนไหนไหน <laughs> กูวิ่งหนีอย่างเดียว <laughs> เอ้ย โอ้
I'll kill you both, then string you up on the bridge!
เฮ้ย เออเออเออ เออ โอ้ my god กูต้องทำอย่างนี้จริงๆว่ะใช้ดาบใหญ่ไม่ดีศาสตร์ <laughs> กว่าจะชนะได้ไอ้เหี้ย มึงใช่ไหมคนที่กูต้องตามหา
Finally, we meet, son.
อ้าว เฮ้ย
It's a dream come true.
นี่ลูกเหรอ อ๋อฮะ Assemble weapon นะ อ๋อ ลองไอ้นี่ได้กันเหรอ อ่า นี่ไง นี่ <laughs> เฮ้ยแม่งมีหลายไอเดียเลยนะอย่างเงี้ย เฮียแม่งมีหลายไอเดียเลยนะถ้าเป็นอย่างเงี้ย โอ้เราสามารถแบบผสมผสานอาวุธกันได้เลย แต่ว่าเราพอกันตรงนี้ก่อนนะโอเคขอโทษที่เล่นภาค demo ไม่จบนะก็ขอโทษไว้ก่อนนะ ซึ่งเกมนี้ไม่รู้ว่ามันจะยาวนานขนาดนี้บวกกับการที่ต้องมาตายเกิดใหม่ตายเกิดใหม่ที่จริงคิดว่าไม่ได้จบตั้งแต่ไอ้บอสตัวแรกเว้ยกลายเป็นว่า เราต้อง จบน่าจะเป็นบอสตัวที่3มั้งนะไม่รู้เหมือนกัน แต่เอาตรงนะเกมนี้ก็คือเกมคล้ายๆตระกูลโซที่แบบว่ามีหลายอย่างมานะว่าอย่างเช่นการผสมผสานอาวุธอย่างที่เราเคยทำเมื่อกี้ การใช้หมัดซึ่งมันมีหลายๆอย่างมากซึ่งเรายังไม่รู้เลยนะว่าเกมนี้มีอะไรถ้าเกิดใครสนใจไว้เจอกันอีกทีกับเกมเนี่ยตอนช่วงเปิดตัวเกมจริงๆเลยดีกว่านั่นคือเดือนกันยา23โอเคก็เกมนี้ก็พูดได้เลยนะว่าแม่งมีอะไรเยอะมากๆเลย ยากด้วยสมเป็นตระกูลโซจริงๆถ้าเกิดชอบเกม <laughs> กูพูดผิดไอ้เหี้ยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับทางchannel นี้ด้วยจะเป็นกำลังใจเป็นอย่างมากเลยโอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับคลิปต่อไปบ๊ายบาย Adios ครับไม่แน่เราอาจจะเล่น demo อันนี้ให้จบนะ ใครจะไปรู้วะโอเค ไว้เจอกัน บาย